ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบมาพอที่เก่านะครับนะกับผมน้าปั๊ก อีสานอีซี่นะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมา เลาะหาเบิ่งปลาห้วยขวนครับผมเพราะว่าบ่ได้ออกไม้โดนแล้วเนาะ เกือบสามเดือนแล้วละมั้ง น้ำก็ลดลงไปหลายครับผมแถวแถว แง่แถววังมันก็แทบสิบ่มีน้ำเลยเนาะ น้ำขาดวังไปหลายแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผมมื้อนี้ ว่าสิหมานบ่เนาะครับนะ เดี๋ยวหาต้นไม้ขึ้นก่อนครับผม นะครับเดี๋ยวลองมึงหมองนี้เนาะ เป็นปลาพักตบอยู่กลางครับ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งอยู่หมองหันนะครับนะ หาไม้ยากครับผมมดมันหลายช่วงนี้มันได้กินน้ำแล้วมัน มากัดคนกว่าแต่ก่อนเนาะผมก็บ่ได้เอา ไอ้น้ำยาฉีดมดมานำ มื้อนี้ นี่แหละครับบ่ได้ออกไม้โดนมันก็หลงๆแน่นี่แหละนะไป ลุยกันพี่น้อง มามาลองไปนำกันเลยครับผม ต้องมีตัวละ ปลาคอปลาคอ อยู่ใต้พักตบ เรียบร้อยครับ ใหญ่บ่ โอ้นอกเลย ว่าแล้วมันต้องมีตัว ใส่สวยครับผม ขอกลางกระบาลเลยมองผมปิดมือเนาะ อ้วนตับเลยครับ น่าจะ หกเจ็ดขีดครับรุ่นนี้ ใส่กำลังงามเนาะไปครับ บไดยิงปลาดุนก็ยังหมานอยู่เนาะยังแม่นคือเก่าอยู่ ไปครับจอบต่อครับผมขอเก็บปลากันครับผม ง่ายไหมครับผม เงียบกิ๊บเลย โอ้ย ดียังได้ห้องทองมาตัวหนึ่ง ไปครับเดี๋ยวไปพอกันมองไม้เลยครับผม ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มีปลาหน่อยลอยอยู่ครับกับปลากระสูบ สองสามตัวครับใส่ช่วยอยู่ แต่ว่า แม่งขี้หนากหลายเหลือเกินหมองนี้ โอ้ย ไปนั่งจะเข้าครับ หาบ่คือง่ายไปอีก หันปืนพายยากในเล็กหน่อยอยู่ครับมันหก ว่าไม้ที่ผมมานั่งนี่เปิดไม้เบิดนะครับ มองที่เคยนั่งเคยจอบที่ปลามันหลายๆเพิ่นก็ พากันจอบเป็นไม้แตกไปแล้วครับมันแปลนคักโพดนะครับห้อยขึ้นดูโพดนะ แล้วก็บางหมองก็น้ำบกหนีวิดเลยครับ นะครับลุ้นกันบ้างครับผม ครับพี่น้องผมก็ว่าสิกลับแล้วนะครับเนาะเพราะว่าอากาศมันปิดแห้งส่งคือฝนสิตกนะครับถ้าฝนตกเฮาขึ้นต้นไม้นี่มันก็บ่ดีปานใดนะครับ ที่จริงผมขึ้นมาในจุดนี้ก็ เห็นบักหลายนะครับมัน วนเข้าไปในกอไผ่กอนี้เนาะกอไผ่หลุมอยู่กลางน้ำนี่แต่ว่า ผมน่ะ คาแต่แนมฝั่งนี้ครับผมก็เลย บ่ได้ยิงนะครับเนาะก็เลยบ่ถือจังหวะกันแล้วก็มื้อนี้ก็เห็นปลาก็บ่เห็นไซส์ใหญ่คือแต่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วหรือว่าช่วงแต่ก่อนนะครับช่วง อี พี ก่อนก็เห็นปลาค่อใหญ่นี่หลายช่วงนี้เห็นแต่รุ่นพองามครับผม ก็เลยว่า สิกลับแล้วครับเบิดเวลาแล้วเนาะ อากาศก็ครึ้มเนาะ ก็โอเคครับก็ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมผมเด้อครับผมมื้อนี้ก็เบิดเวลาแล้วก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ